สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาคมในตรงนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาขอดูตัวตนพลังงานตัวตนของชาวราศีตุลกันก่อนเลยนะคะว่าชาวตุลในตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันเนาะ นะคะในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะได้ Knight of Swords นะคะ Two of Cups Five of Swords King of Pentacles The High Priestess นะคะ ในตรงนี้เรามองเห็นถึงความทุกข์ความคิดความเครียดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ถูกหักหลังหรือ ไม่เป็นไปดังที่ ดังใจหมายหรือไม่มีความซื่อสัตย์อยู่ในตรงนี้นะคะ เราก็เลยเหมือนกับว่าคุณนั้น มีการจบมีการเลิกลา มีการจากกันมาในตรงนี้เนาะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าการตัดสินใจของคุณหรือการที่คิดที่จะทำในตรงนี้มันดีที่สุดแล้ว มันเป็นการปกป้องตัวเองที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ในใจของคุณเป็นแบบนั้นนะ แล้วเรามาดูใจเขากันนะคะ เขาคนนั้นที่ทำให้คุณนั้นเจ็บปวดใจในตรงนี้ได้ King of Swords Seven of Pentacles Page of Wands Ten of Pentacles Three of Cups ตัวเขาเองนั้นก็เหมือนกับว่าถูกคุณนั้นตัดสิน หรือถูก เหมือนกับ ลงโทษนะ ในตรงนี้เขาก็พร้อมน้อมรับที่จะได้รับความลงโทษในตรงนี้ แต่เขาก็ ทำใจได้ยากนะ กับการที่จะ move on ไปในตรงนี้ เพราะว่าเขาเองเขาอาจจะมีความหรือมีความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะขอโทษ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเคลียร์กับคุณ อยากจะให้คุณนั้นกลับไป แต่เหมือนกับว่าโอกาสเหล่านี้ คุณนั้นอาจจะไม่ให้เขาแล้ว หรืออาจจะไม่มีโอกาสในตรงนี้แล้วในตรงนี้ก็ตามนะ ในความคิดของเขาในทางด้านของเขานะคะ ซึ่งในตรงนี้เราบอกได้เลยว่าตัวเขาเองเขายังยึดติดกับเหตุการณ์เหล่านั้น ยังคงคิดและยังยึดติดอยู่ในตรงนี้ แล้วก็ยากต่อการที่จะ ทำให้ตนเองนั้นมีความรู้สึกดีและมีความสุขได้ในตรงนี้คือยากมากนะคะในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในตรงนี้จะเป็นอย่างไร นะ ความสัมพันธ์ของคุณแนวโน้มนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ Four of Cups Six of Wands Three of Wands Four of Wands Judgment แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ต่อให้เขาจะยื่นความสัมพันธ์เข้ามาให้คุณ หรือใครจะยื่นให้คุณ หรือจะมีการขอคืนดี การกลับมาอะไรก็ตามในตรงนี้ คุณจะยังไม่น้อมรับ คุณจะยังไม่ต้องการ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าฉันอยู่ตัวคนเดียว ฉันมีความมั่นคง ฉันอยู่ตัวคนเดียวได้ ทุกสิ่งทุกอย่างฉันสร้างมาได้ด้วยตัวของมือของฉันเอง ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยฉันได้ ในวันที่ฉันทุกข์ฉันอยู่ตัวคนเดียวได้ ในวันนี้ ฉันเป็นผู้ที่ตัดสินแล้วก็จากมาเอง ฉันก็อยู่ตัวคนเดียวได้ ฉันยอมรับและน้อมรับทุกสิ่งอย่าง ในตอนนี้ Judgment คุณสามารถที่จะปลดปล่อยทุกสิ่งอย่างได้ คุณไม่ได้ยึดติดอะไรแล้ว คุณอยู่ตัวคนเดียวได้ คุณสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวของคุณเอง แต่แตกต่างกันตรงที่ว่า ในระหว่างที่คุณนั้นรู้สึกเข้มแข็ง รู้สึกอยู่ตัวคนเดียวได้ แข็งแกร่งแล้ว จะมีคนมายื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ มามอบประเคนให้กับคุณ พร้อมทั้งคนเก่าหรือคนที่เคยทำร้ายคุณ บาดหมางกับคุณมาในตรงนี้ เขาจะมาขอคืนดี แล้วก็มาขอโอกาสให้กับคุณ แต่คุณนั้นเลือกที่จะไม่รับ แล้วก็เลือกที่จะไม่เอา นั่นเองนะคะ เพราะว่าในตอนนี้คุณสามารถที่จะเป็นฝ่ายที่เลือกได้ แต่คุณเลือกที่จะไม่เลือกนั่นเองนะคะ และคำแนะนำจากหน้าไพ่กำลังจะเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่เอาคำด้วยนะคะ ขอคำแนะนำด้วยนะคะ Ten of Cups Temperance Five of Pentacles Nine of Cups Ace of Wands คือในตรงนี้นะคะ แนะนำเลย คือหน้าไพ่กำลังแนะนำว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้คือโอเคดีแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ เป็นไปในทิศทางที่ถูกที่ควรแล้ว ดีแล้วที่คุณนั้นคิดอย่างนี้ ดีแล้วที่คุณนั้นสามารถทำใจได้ แล้วก็ นำตัวเองนั้นเดินออกมา แล้วก็เดินหน้าต่อไป พัฒนาตนเองต่อไป ในตรงนี้ นี่คือสิ่งที่คุณนั้นตัดสินใจคือดีที่สุดแล้ว และสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ตรงนี้ก็คือดีที่สุดแล้ว ถูกต้องแล้วนะคะ ที่คุณนั้นเลือกที่จะทำแบบนี้ เลือกที่จะพัก เลือกที่จะอยู่ตัวคนเดียวก่อน ในตรงนี้นะคะ นี่คือคำแนะนำจากหน้าไพ่นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะ Finance and Career นะคะ Separation Calling in your soulmate Religious Factor Release your ex คือในตรงนี้นะคะ เรามองว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้ คุณมองว่า มันอาจจะมีผลประโยชน์อยู่ในตรงนี้ อาจจะมีการเงินเข้ามาแทรก หรือคุณในตอนนี้คุณกำลังจะมุ่งหน้าหรือมองหา การทำงานหรือ make money ทำรายได้สร้างรายได้เกิดขึ้นในตรงนี้เนาะแล้วก็กำลังมุ่งหน้าต่อการที่จะพัฒนาตัวตนแล้วก็ทำในสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงออกจากเดิมในตรงนี้ทำให้ตนเองนั้นมีความแตกต่างหรือมีการพัฒนาตัวตนอยู่เสมอในตรงนี้นั่นเองนะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดในตรงนี้ที่คุณนั้นจะพัฒนาหรือจะเดินหน้าได้คุณจะต้องปลดปล่อยตนเองออกมาก่อนคุณจะต้องละทิ้งสิ่งต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆในตรงนี้เกิดขึ้นหรือไม่อาจจะมองอีกมุมหนึ่งอีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่า ตัวตนของคุณนั้นอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริง มันเป็นความรักที่หลอกลวงมันเป็นความรักที่มีแต่ผลประโยชน์หรือเป็นความที่เห็นแก่ตัวในตรงนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะเพราะว่าคุณมองเห็นถึงว่า สิ่งที่คุณมอบให้มันคือความจริงมันคือรักแท้แต่สิ่งที่คุณได้รับมาในตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่รักแท้หรืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณนั้นต้องการหรือสิ่งที่คุณนั้นมอบให้ก็ได้นะคุณมองเห็นถึงความต่างหรือความแตกต่างในตรงนี้และคุณก็ร้องขอว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอรักแท้หรือคนที่เขารักคุณจริงๆและก็พร้อมใจที่จะมอบรักแท้หรือรักที่ดีหรือรักที่บริสุทธิ์ให้แก่กันในตรงนี้ คุณกำลังเฝ้าฝันสิ่งนั้น เหมือนกับว่าบุคคลที่คุณนั้นเฝ้าฝันหรือรอคอยในตรงนี้คุณยังไม่เจอคนคนนั้นหรือคนที่คุณเจอมาโดยตลอดในตรงนี้ยังไม่ใช่คนคนนั้นยังไม่ตรงใจยังไม่ใช่สเปคของคุณหรือยังไม่ใช่สิ่งที่คุณนั้นเฝ้าฝันหรือรอคอย หรือสิ่งที่คุณรอคอยในตรงนี้ยังไม่ใช่ของจริงยังของจริงยังไม่มานะคะในประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราเฝ้ารอนะคะสิ่งที่คุณนั้นกำลังดำเนินหน้าหรือกระทำอยู่ตรงนี้ ให้ คุณกระทำได้ดีแล้วนะในตรงนี้นะ คือให้คุณทำแบบนี้ตลอดไปต่อไปนะ นะก็คือไพ่กำลังจะสื่อสารให้คุณนั้นทำแบบนี้ตรงนี้แบบนี้ต่อไปนะเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตรงนี้คุณกำลัง ได้รับบทเรียนได้รับบททดสอบหรือสิ่งที่ยังไม่ตรงใจยังไม่ใช่ของคุณนั่นเองนะก็คือยังเป็นตัวหลอกยังเป็นความสัมพันธ์ที่หลอกๆเหมือนกับ ความสัมพันธ์เนี้ยมาหลอกคุณแต่คุณสามารถที่จะรู้ตัวได้ทันก่อนคุณก็ออกมาได้ทันก่อนในตรงนี้ประมาณนี้นะ ดีแล้วนะคะที่คุณนั้น สามารถที่จะตื่นรู้หรือรู้ทันหรือรู้เท่าทันในความสัมพันธ์ในครั้งนี้และสามารถนำตนเองออกมาได้ในตรงนี้ได้ทันท่วงเวลาไม่ถลำลึกลงไปในตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะหน้าไพ่กำลังจะบอกประมาณนี้นะคะแล้วสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณนั้นต้องการกำลังจะมานะคะแต่อีกไม่นานนี้แหละนะคะคุณจะได้เจอกันนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคนของคุณในตรงนี้นะคะ Knowledge Channeling Joy Variant Inward Revolution คือในตรงนี้นะคะกำลังจะบ่งบอกถึงว่า สิ่งรอบข้างสิ่งรอบกายหรือสิ่ง รอบตัวคุณในตรงนี้นะคะ กำลังจะส่งผลนะไม่ว่าคุณนั้นจะคิดดีหรือคิดไม่ดีถ้าคุณคิดดีมันก็จะนำคุณนั้นไปสู่สิ่งดีๆในตรงนี้เนาะ สิ่งที่คุณนั้นกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงมีการเหมือนกับพัฒนาตัวตนในตรงนี้นะคะ หรือมีการต่อต้าน พลังงานที่ไม่ดีหรือพลังงานที่ไม่ใช่ของคุณในตรงเนี้ย สิ่งรอบข้างกำลังขจัดออกไปนะคะถ้าคุณนั้นมีพลังงานที่ว่าต่อต้าน กำลังชำระล้างพลังงานต่างๆเพื่อที่จะให้เกิดความสมดุลกันในตรงนี้นะคะ สิ่งต่างๆรอบกายกำลังช่วยคุณกำลังขจัดอยู่นะคะ ถ้าคุณนั้นมีพลังต่อต้านพยายามที่จะผลักดันสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกจากร่างกายคุณในตรงนี้ พลังงานนี้ นะคะ กำลังจะส่ง พลังให้คุณนั้นสามารถที่จะต่อต้านได้อย่างสำเร็จถึงแม้ว่าในตอนนี้นั้น คุณจะมีอารมณ์แปรปรวนมี อารมณ์เหมือนกับ ขึ้นๆลงๆอารมณ์ ต่อต้านสวิงนิดนึงในตรงนี้นะคะ ก็ พลังงานรอบกายของคุณจะปรับสมดุลให้กับคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอาศัยความสุขนะ อย่าใช้ความเจ้าอารมณ์หรือ อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในตรงนี้ต้องใช้เหตุและผลนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ จบและยุติด้วย เป็นไปในทิศทางที่ลงตัวเนาะมันจะได้จบอย่างลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เป็นไปในทิศทางที่ดีและสอดคล้องกันในตรงนี้นั่นเองเนาะอย่าใช้อารมณ์ใช้เหตุและผลนะประมาณนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีเองนะแล้วจงมีความสุขให้กับตนเองให้ได้นะคะ ก็ คำทำนายก็มีเพียงเท่านี้นะคะที่เราเห็นที่เราพยายามที่หน้าไพ่กำลังจะสื่อในตรงนี้ก็คือมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะก็ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะคะเราก็ มีอะไรก็สามารถทักถามทักทายกันได้สอบถามกันได้นะคะใต้ description ในตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ